กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการศรัทธาอาถรรพ์นะคะกับช่วงร้อยเรื่องลี้ลับค่ะ ช่วงนี้เราจะนำเรื่องราวประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะกับแขกรับเชิญของเรา แล้วก็อาจารย์แต่ละท่านมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ วันนี้เป็นประสบการณ์อาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องตะปูนางไม้คุณผู้ชม แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะ ของอาจารย์แพทย์นั่นก็คือคุณมุกนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณมุกหรือว่าคุณมนทนัสสุขโขใจนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นคุณมุกปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะ
ตอนนี้เป็นแม่บ้านอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทราบว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องราวในอดีตเมื่อกี่ปีมาแล้วคะ
ค่ะ ประมาณ สอง ปีมาแล้วค่ะ
สองปีมาแล้ว ตอนนั้นคุณมุกประกอบอาชีพอะไรคะ
ค่ะ ตอนนั้นอยากทำธุรกิจ ก็เลยหุ้นกับเพื่อนว่าจะทำร้านกาแฟ
อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เลยมาหาทำเลกับอาจารย์แพทย์ก็นั่งรถมาด้วยกัน
อืม
แล้วก็เจอ เจอปุ๊บก็แบบชอบจะเอาตรงนี้แหละ
ค่ะ
อืม
อืม
อืม ก็ไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำร้านขึ้นมา
ค่ะ แต่เดิมรู้จักกับอาจารย์แพทย์อยู่แล้วตั้งแต่ต้น
ค่ะใช่นะคะก็
อ๋อ
ณ ณ วันที่เปิดร้านก็ไปอยู่ด้วย ก็ไปช่วยพี่มุกเขาในเรื่องของการเปิดร้านทำพิธีกรรมอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ทีนี้ว่าร้านตรงนี้ทำเลมันจะอยู่ติดถนน
ค่ะ อืม ค่ะ
Local Road นะคะตรงใกล้ๆกับอาคารเบญจจินดา
อืม ค่ะ
ซึ่งสถานที่เนี่ยมันก็ถามว่าจอแจไหมมันไม่จอแจ เพราะว่ามันตรงนั้นมันไม่ใช่เส้นที่แบบคนจะเดิน แต่เป็นลักษณะของรถวิ่งผ่านอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อื ม
ก็พี่มุกก็เลยอยากจะทำเป็นร้านกาแฟขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อเป็นร้าน Tarot อ่า Tarot
ไอซ์คาเฟ่
Ice Cafe
Tarot Ice Cafe เมื่อสอง
ค่ะใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนกิจการในช่วงนั้นพอเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ขายดี
ก็เรื่อยๆอะนะคะเพราะข้าง
เพราะว่าตรงนั้นมันใกล้กับ อ่า อะไรนะคะเป็นโรงเรียนอืม
ข้างในเป็นโรงเรียน ของเด็กๆ
อ๋อ
โรงเรียนของเด็กๆ
อะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่มีพัฒนาการพิเศษเงี้ย ก็จะมีลูกค้าจากในละแวกของโรงเรียน
อืม
แล้วก็เป็นลูกค้าจากที่ขับรถผ่าน
ค่ะ
ก็จะแวะเวียนเข้ามา
อืม ก็ในช่วงนั้นถือว่ากิจการเป็นไปได้ด้วยดี แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความอาถรรพ์หรือน่าสะพรึงกลัวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะพี่
ขึ้นคือเพื่อนของลูก
ค่ะ
มาทานที่ร้าน แล้วก็เหมือนกับเขา
อืม
เขาอยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมา แม่เนี่ยมีอะไรไม่รู้ละอยู่หน้าร้านเนี่ย แต่หนูว่าไม่บอกหนูไม่รู้ พี่ก็เลยตกใจมากก็เลยทำไงก็เลยปรึกษาอาจารย์แพทย์
อ้าว ค่ะ
เพราะเนี่ยเพื่อนลูกบอกอย่างเงี้ยพี่จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนนั้นพี่มุกก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
ค่ะ
นะคะ ก็เลยมาปรึกษาก็เลยใช้ วิธีการสื่อให้จากลูกแก้วแล้วก็จากไพ่ทาโร่นะคะ
อืม ค่ะ
สื่อออกมาเนี่ยสัมผัสได้ว่ามีเขาเรียกจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น หรือเป็นพลังงานลึกลับอ่ะอยู่บริเวณหน้าร้านนะคะ
อืม อืม
ทีนี้ในหน้าร้านของพี่มุกเนี่ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ต้นนี้ก็เกิดขึ้นกลางหน้าร้านเลย
อืม
สื่อได้ว่าพลังงานลึกลับนั้นนะอาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นนั้น
อืม
นะคะ หรือที่เรียกกันว่านางไม้นั่นเอง
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มจากเอ่อเพื่อนของลูกสาวก็คือน้องจักนั่นเองนะคะสัมผัสได้แล้วก็คุณมุกก็เลยไปปรึกษาอาจารย์แพท
ใช่ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากน้องจักกันค่ะ
คือก่อนที่ ก่อนที่จะเข้ามาในร้านใช่ไหมครับครั้งแรกที่มีแม่เพื่อนมาเปิดร้าน ก็คือว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่ามึนหัวตั้งแต่เพื่อนจอดรถ ตั้งแต่เพื่อนจอดรถแล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าแล้วก็มองมาที่ต้นไม้ แล้วตอนจะเข้ามาก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง มันเป็นแค่ความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาสะท้อนตัวหนูอะไรเงี้ย แล้วจากก็รู้สึกว่ามันสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสั่นแล้วมันก็มันก็มึนๆหัวแล้วก็ปวดหัวแล้วก็เลยไปบอกแม่เขาบอกว่าแม่เอ่อต้นไม้ต้นนี้อ่ะต้องมีอะไรแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมหนูรู้สึกว่าหนูหนูขนลุกแล้วหนูปวดหัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ร้องไห้นะตอนนั้นตอนที่ขณะพูดเพื่อนบอกว่าร้องไห้อะไรเงี้ยก็บอกว่าเจ็บเหลือเกินปวดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่โดนแทรกอะครับ มีความรู้สึกยังไงก็คือว่า มีความรู้สึกว่ามันสั่นๆแล้วมันก็แบบไม่ใช่ตัวเราด้วยอะไรเงี้ย ทั้งแบบเราจะห้ามตัวเราว่าเราไม่อยากทำไม่อยากร้องไห้อะไรเงี้ย แล้วพอถัดวันต่อมาอะไรเงี้ยก็ฝันว่าแบบมีผู้หญิงมายืนอยู่ตรงต้นไม้ต้นเนี้ยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ใส่สีเหลืองแล้วก็มาเล่าให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเออมีจริงๆแหละจ๊ะมี มีผู้หญิงมาอยู่มีเหมือนนางไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเขาโดนอะไรตอกอยู่ ครูแพทก็เลยเริ่มทำพิธีเอ่อถอนของออกจากต้นไม้เนี้ยครับ แล้วจักก็เป็นคนเอาตำเป็นตำปูนะครับ เป็นตำปูที่เขาตอกค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยครับจักก็เลยเอาตำปูนั้นไปไว้ที่วัดที่วัดเทวสุนทรเนี่ยครับ หน้าตาก็หน้าตายาวๆประมาณนี้ครับหน้าตายาวๆคิ้ว เหมือนเหมือนในรูปปั้นของ ของนางของอะไรก็แล้วของอะไรที่เป็นเป็นรูปปั้นของพวกกุมารอะไรอย่างเงี้ยครับเขาสวยเขาขาวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาดูมีเขาดูดีขึ้นเยอะเลยจากที่ที่เคยรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าประสบการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับน้องจักรได้ จริงๆแล้วนี่ค่ะอาจารย์การสื่อพลังหรือว่าความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมคะสามารถเกิดขึ้นกับคนทั่วไปได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะคนที่เขาเหมือนกับเครื่องรับเครื่องส่งพอดีน้องจักเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องรับชนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่สามารถสื่อผ่านพลังงานที่เข้ามาแฝงได้นะคะน้องจักนี่อาจจะแบบว่ามีช่องทาง
อืม ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยเข้ามาแทรกเพื่อที่จะร้องขอในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ไปสื่อให้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่พี่มุกเข้ามาปรึกษา
อืม ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเป็นลักษณะของการถูกตรึงไว้ด้วยตะปู บอกถึงความเจ็บปวดเหมือนกับว่าอยากจะให้พ้นทุกข์ตรงนี้นะคะ
อืม
ก็ต้องถามพี่มุกก่อนว่าณตอนนี้หลังจากที่พี่มุกมาปรึกษาแล้วเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้
อืม
ยอดขายก็ไม่ค่อยที่จะกระเตื้องสักเท่าไหร่
อืม
มันมีปัญหาในเรื่องของการค้าขายนิดหน่อย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่มุก
ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ขายไม่ค่อยดีวันหนึ่งก็ได้ไม่ ไม่กี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้ววันนี้ก็ เอ่อ ตัดสินใจแล้วก็ให้อาจารย์แพทย์เนี่ยเป็นคนมาทำพิธีให้ถอนตะปูให้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็
อืม
ก็
ใช้อาจารย์แพทย์ก็สื่อ
ค่ะใช่ก็มีการสวดมนต์ถอนอาถรรพ์ตรงนั้นออกก่อน
ถอนถอนให้
อืม
พอถอนอาถรรพ์ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะต้องใช้ค้อนเนี่ยงัดตะปูขึ้นมานะคะ
อ้อ
ค้อนหักไปหนึ่งอัน
อุ๊ย
ค้อนใหม่ๆเลยนะคะ
ค้อนใหม่ๆนะคะหักไปหนึ่งอัน
เดี๋ยวนะคะเรื่องราวของการถอนตะปูเนี่ยตอนนั้นกลับมาที่พี่มุกนิดหนึ่งว่าพอพี่มุกได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์แพทย์แล้วตอนนั้นเนี่ยมีความเชื่อไหมว่า เฮ้ยเออน่าจะจริงอย่างที่น้องจักสัมผัสได้และอย่างที่อาจารย์แพทย์บอกตอนนั้นพี่มุกรู้สึกยังไงมีความเชื่อหรือมีความสงสัยอะไรยังไงบ้าง
คือพี่มุกเชื่อเรื่อง เรื่องอย่างนี้นะคะ อะไรที่ทำแล้วแบบ
อืม
เราสบายใจหรืออะไรแล้วไม่ลบหลู่ใครหรืออะไรเงี้ย แล้วพี่มุก พี่มุกเชื่อ พี่มุกสามารถทำอยากทำ
ค่ะ
อยากช่วย
อืม
ก็ทำ ตกลงให้อาจารย์แพทย์ทำ
ค่ะก่อนหน้านั้นทั้ง
นะคะ
ค่ะ
อาจารย์แพทย์แล้วก็คุณมุกเนี่ยเห็นในส่วนของตะปู
เออจริงๆแล้วตอนที่สื่อให้เนี่ยไม่เห็นตะปู
ไม่เห็น
บอกไปก่อนบอกว่าไปดูที่ต้นไม้ว่ามันมีตะปูตรึงอยู่หรือเปล่า
อืม
พี่มุกก็เข้ามาดูเขาบอกเขาเจอตะปูจริงๆปรากฏว่าตรึงอยู่ห้าตัวด้วยกัน
เป็นตะปูที่เราเห็นทั่วไปที่ใช้
ใช่ค่ะเป็นตะปูตอกตอกต้นไม้ทั่วไปตอกไม้เนี่ยแหละค่ะ
ใช่
อืม
ตัวใหญ่ประมาณเท่านี้ค่ะ
อืม
อ่า
โอ้โฮก็คือฝังอยู่
ตรึงอยู่ฝังอยู่ที่ต้นไม้
อืม
นับได้ประมาณห้าตัว
ห้าตัวนะ
แล้วพี่มุกเขาก็มาบอก
ค่ะ
คือตอนสื่อนี่คือโทรคุยกันนะ
อืม
เหมือนตึงแบบตึงหัว
โทรคุยกัน
ตึงอย่างแขนขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตึงหัวตึงแขนตึงขาไว้
อื
นะคะเราก็บอกไปดูซิมีตะปูอยู่ไหมที่ต้นไม้
ม ค่ะ
พี่มุกก็วิ่งไปดูแล้วก็บอกมีมีจริงๆหลังจากมีจริงๆเราก็เลยมาทำพิธีให้
อืม ค่ะ
ก็สวดมนต์ถอนตรงนี้ออก พอใช้ค้อนอันแรกเนี่ยดึงไม่ออก เท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก
อืม
จนค้อนหัวค้อนหลุด
อืม
พอหลุดเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยเอาอันใหม่มา ไปขอยืมช่างข้างบ้าน
ค่ะ
เอาอันใหม่มาถอนออกมา
อืม
ช่วงจังหวะที่ถอนพี่มุกเขาก็เห็นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม
ค่ะ
ดึงตะปูตัวแรกออกมาเลือดทะลักออกมาเลยค่ะ
โอ้โฮ
ยางไม้ออกมาเป็นสีเลือด
เป็นสีเลือดเลย เป็นสีแดงสดเลย
โอ้โฮ จริง ๆ แล้วเนี่ยคือกิ๊บไม่ ไม่เข้าใจใน ในกระบวนการการทำพิธีว่า ค้อนที่ใช้เนี่ยเป็นค้อนธรรมดาก็ได้
ค้อนธรรมดาค่ะ
อืม แต่ว่าอาจารย์มีการ
ค้อนธรรมดา
มีการ
แต่เราต้องมีการสวดมนต์เพื่อถอนอาถรรพ์ตรงนั้นก่อน
อื
นะคะ
ม
เพื่อล้างเขาเรียกว่าล้างอาถรรพ์ที่ติดมากับสิ่งที่อยู่ตรงนั้น
ตอนนั้นพี่มุก รู้สึกยังไงบ้างคะอยู่ในเหตุการณ์ เพราะว่าอย่างอาจารย์แพทเองเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เอ่อ เรียกว่าอยู่ในแวดวงตรงนี้มานาน ก็คืออาจจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินมาบ้างแต่
ค่ะ อืม
พี่มุกเองคือประสบการณ์ที่เห็นในตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างอะ
พี่มุกก็ พี่มุกเชื่อนะ แต่ก็ตกใจเหมือนกันนะเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เคย ไม่รู้ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่แบบได้คบกับอาจารย์แพทย์ก็คือ
ค่ะ
<tsk> ก็มีเรื่องแปลกๆเล่าให้ฟังเยอะอย่างเงี้ย มัน มันก็เราก็เออเราเชื่อ
อืม ค่ะ ส่วนตัวพี่มุกเองสัมผัสได้ถึงอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ
ระหว่างที่ทำพิธีอยู่
ไม่ได้ พี่มุกสัมผัสไม่ได้
สัมผัสไม่ได้
แต่ตอนที่ทำพิธีนี่ขนลุกตลอดเลยค่ะ
แต่ขนลุก
อืม
ขนลุกตลอด แล้วก็ยังชี้ให้พี่มุกดู พี่มุกดูนะ ดูนะ ดูยางนะ ยางมันออกมานี่เหมือน เหมือนเลือดสดๆออกมาเลยนะตอนนั้น
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เหตุการณ์มันผ่านไปหลายปีแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ต้นไม้ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมไปแล้ว เพราะว่าตรงนี้ร้านพี่มุกเขาเลิกร้านไปแล้ว
อืมก็คือไม่ได้ทำกิจการแล้ว
นะคะ ใช่ใช่ จากกล้องที่ไปถ่ายนี่จะเห็นได้ว่าต้นไม้เนี่ยก็มีการกระเทาะมีร่อนเปลือกก็ยังเห็นร่องรอยของยางไม้ที่เป็นสีเลือดอยู่นิดหน่อย
อื
นะคะ แต่ณวันนั้นเนี่ยตอนที่เราทำพิธีกันเนี่ยเราไม่ได้
ม
เอ่อ ถ่ายรูปไว้แต่ว่ารูปไม่ได้เก็บไว้ไง ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยสูญหายไป
อื
นะคะ
ม
ก็หลังจากนั้นเนี่ยน้องจักเนี่ยก็เป็นคนนำตะปูตัวเนี้ยไปทิ้งไว้ในวัด
ค่ะ
ก็คือเอาไปฝังไว้ที่ตรงท้ายวัดเทวสุนทร
อืม
เป็นคนบอกให้เอาไปฝัง
หลังจากที่ทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางพี่มุกเองสัมผัสถึงอะไร
ค่ะ
ด ได้บ้างไหมคะ คือมันดีขึ้น
พี่
กิจการดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
หรือเกิดอะไรบ้าง
พี่มุกมีโชค ถูกลอตเตอรี่
อ้อ
บ่อยๆ
ค่ะ
บางทีสิบงวดติดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ใช่ อันนี้แหละคือเป็นลักษณะของการขอบคุณ
อืม
พลังงานหรือว่าวิญญาณที่เขาสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาให้ให้โชคให้ลาภเพราะว่าหลังจากที่เรามาถอนตรงนี้ความเจ็บปวดเขาลดน้อยลงไป
แล้วก็ ให้โชค
ซึ่งหลังจากนั้นน้องจักก็ฝันอีก
อืม อืม
น้องจักก็ฝันอีกว่าผู้หญิงใส่ชุดสีออกเหลืองๆนะคะ
อืม
ผมยาวหน้าสวยๆมาขอบคุณเขา
อืม อ
อื
ื
ม
ม เหมือนเป็นการส่งต่อ ก็คือ เอ่อ ส่งต่อความรู้สึก แล้วก็สัมผัสมาที่น้องจั๊ก
ใช่ค่ะ
แล้วน้องจั๊กเองก็มาบอก
ค่ะ น้องจักมาปรึกษาพี่มุก แล้วพี่มุก
พี่มุก
แล้วก็มาปรึกษาอาจารย์ให้อาจารย์เป็นคนถอนให้
ในตอนนั้นเอง ปกติแล้วเนี่ยพี่มุกเป็นคนที่เชื่อเรื่องโชคลาง หรือว่าการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ?
พี่มุกชอบซื้อลอตเตอรี
อ๋อชอบซื้ออ่ยู่แล้วและหลังจากนั้นก็คือจากเดิมที่อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
ค่ะ
กลายเป็นถูกติดกันเลย สิบ งวด
ถูกสิทธิ์กัน
ใช่
คุณผู้ชมมัน มันไม่ใช่ ไม่ใช่บังเอิญเลยนะเนี่ย ถ้า สิบ งวดติดกันเนี่ย มันยากมากที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกลูกค้าก็ถูกนะคะ ลูกค้ามาขอก็ถูก
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้ทางพี่มุกเนี่ยไปหาซื้อกายจำลองของนางไม้ให้เอามาอ่ามามามาบูชา
ค่ะ อืม
ตอนนั้นที่สื่อได้คือท่านอยากได้สบาย
อืม
ก็จะมีสบายสีเหลืองสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยเอามาพันที่ต้นไม้นะคะถ้าเอ่อมันมีรูปสมัยก่อนที่จะเห็นไว้ว่ามีสบายเนี่ยผูกที่ต้นไม้ด้วยแต่ทีนี้พอพี่มุกเขาเลิกกิจการก็คือมีปัญหากับหุ้นส่วนอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ยุติกิจการเขาก็เลยอัญเชิญเอาสบายเอาไปลอยน้ำแล้วก็เอาองค์ท่านเนี่ยเอาไปบูชาที่บ้าน
อืม อืม ปัจจุบันก็ยังมี
ยังมีค่ะยังมีอยู่ค่ะ
อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตส่วนตัวเองหรือว่ากิจการของครอบครัว
ก็ พี่มุกก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะแต่ก็
อืม
อยู่ได้อะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
สบายว่าอย่างงั้น อยู่ได้อย่างสบายนะคะ
แต่ก็มีอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะตอนนี้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่ารถ
อ๋อ
ไหลมาเพื่อไหลไหลไหลเข้ามาแถเข้ามาที่ร้านอันนี้ต้องให้พี่มุก
อืม
อ๋อ
เล่าดีกว่า
วันนั้นคือพี่มุกไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะนะคะมันดึกแล้ว
ค่ะ
แต่ตื่นมาเช้าพี่มุกมาเปิดร้านเนี่ย ก็จะเห็น โอ้โฮ ร้าน
เละเลย
เละเลย กระ อ่างบัวหรืออะไรเนี่ย ก็คือกระจายหมดเลย
อืม
นะคะ ก็ให้ไปสืบ พี่มุกก็ไปสืบดูว่า
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับร้านเราเนาะ
เกิดอะไรขึ้นก็ถามรถมอเตอร์ไซค์อะไรแถวนั้น เขาบอกว่ามีรถน่ะ
อืม
เอ่อ แล่นมาแบบเหมือนกับไหลมา แต่ไม่มีคนขับนะคะ
ค่ะ
แล้วไหลมาไกลด้วย แล้วพุ่งชนเข้าเหมือนกับร้านพี่มุกอะแต่ว่าถ้ารถไม่มีคนขับ
อืม
ไม่มีคนหักเนี่ย รถก็จะต้องพุ่งชนร้านแล้ว
อืม
แต่นี่มันเป็นรอยที่หักออกคือชนต้นไม้
อืม หัก ชนต้นไม้แล้วแถออกไป
แล้วแถออกไปชนเสาของ เอ่อ รถไฟ
ใช
อื่ม
งอเลย
คือร้านพี่มุกเนี่ยอยู่ติดริมถนนขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะใช่ใช่
ค่ะริมถนน
อ๋อ คืออยู่ริมถนนเลย แล้วก็มีรถคันหนึ่งที่ไม่มีคนขับ
ใช่ค่ะ
มาจากไหนไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็เหมือนอาจจะแบบ
คือเขาลงไปดูรถเขาว่ารถเขาเป็นอะไรแต่รถ
เขาลงไปดูรถซ่อม
อ๋อ
ไหล
แต่รถไหลมาโดยที่คนขับอยู่ข้างนอกรถ
วิ่งตามรถ
อืม
อืมวิ่งตามรถมา
อยู่
รถก็แถเข้ามา
ก็คือแทนที่จะตรงไป เพราะว่าคือพวงมาลัยก็คือไม่มีคนขับ ก็ควรจะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบพุ่งมาตรง ๆ แต่นี่มีการหัก
หัก
มีการหัก
มีรอยรถที่หักออก คือชนต้นไม้แล้วหักออกไปชนเสา
ค่ะ
อื้อฮือ
ปูน พี่มุกมาก็ไม่เห็นอะไรแล้วอะ
เสาปูนก็มีร่องรอยความเสียหายด้วย
อ๋อ
อืม
จะมีเห็นในภาพด้วยนะคะ
แต่ว่าต้นไม้ปลอดภัย
ต้นไม้ปลอดภัยแต่มีรอยแถนิดหน่อย
ต้นไม้ก็มีรอยหัก เอ่อ รอยถลอก แล้วก็มีเหมือนเลือดอะมันซึม ๆ ออกมา
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วตามความเชื่อแล้ว คือ คือเป็นยังไงคะ เขา
เป็นลักษณะของการปกป้องหรือปัดเป่าออกไปหลังจากที่เราถอนทำพิธีกรรมให้เขาเสร็จเรียบร้อยเหมือนกับภัยกำลังจะมาถึงไงคะแ
เหมือนกับ ท่านช่วยเรา
อืม
ต่เป็นลักษณะเหมือนมีพลังอะไรลี้ลับบางอย่างเพื่อผลักดันซึ่งไม่น่าเชื่อรถไม่มีคนขับ แทนที่พวงมาลัยจะหันตรงๆใช่ไหมคะแต่กลับเหมือนกับมีอะไรมาเบี่ยงออกเพื่อให้รถคันนั้นอะไหลออกไป
อืม อืม คุณผู้ชมก็เป็น เรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ แต่ว่าก็เกิดขึ้นจริงแล้วกับพี่มุกนะคะ แล้วก็น้องจักรด้วย เป็นประสบการณ์ที่พี่มุกนั้นเอามาแชร์ให้เราฟังก็เป็นความเชื่อในส่วนของเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ทางพี่มุกน้องจักรเอง แล้วก็ อาจารย์แพทย์เนี่ยสัมผัสได้นะคะตรงนั้นก็ผ่านมาแล้วสองปี
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยพี่มุกวันนี้
ค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวที่เรียกว่ากิ๊บเองก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของอาถรรพ์ตะปูมาก่อนนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่มุกมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
รวมไปถึงอาจารย์แพทย์ด้วยนะคะ พักสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงสุดท้ายของรายการศรัทธาอาถรรพ์ค่ะ